สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชค456ค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของน็อคแชมป์ค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เม.ย. 2568 นะคะ น็อคแชมป์เด่นหน้าปก 3 ตัว 630 ค่ะ งวดนี้ เข้าดีพอสมควร งวดที่แล้ว 3813 มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ งวดที่แล้ว แน่นอนมาก สีสันสวยงามเหมือนเดิม งวดนี้ 630 มาอีกแล้ว 0 งวดที่แล้วออก 563 ติดที่หลักหน่วยบน 3 ติดที่หลักหน่วยบนนะคะ ถ้าเข้ามามาได้ทั้ง110หน่วยเลยแฮะ จดไว้ดู งวดนี้จะเข้าไหมงวดที่แล้วหลุดระเบิดระเบ้อเลย 630ถ้างวดที่แล้วหลุดงวดนี้ต้องมาเลยจ้าของแอดนะ แอดจับหลุดระเบิดระเบ้อเลย ดูในเล่มกันค่ะง่วงแล้ว ตัวเลขเยอะ หรือสีให้ลาบ3 4 5งวดนี้ ข้างบนตัวเดียวเลย508ดังอยู่นะเนี่ย เลขเนี่ย งวดที่แล้ว562อุ๊ยเกือบโดน3ตัวนะ ออก563เนาะอันนี้566 5ชนกันที่5ด้วย เลขหยุดโลก453ค่ะงวดที่แล้ว714ไม่ใกล้เลย เปิดให้ดูทุกหน้านะคะตัวเลขเยอะ หน้าที่4ค่ะ ไปหน้าที่5น็อคแชมป์ หน้าที่6เสียงดวง เสียงดวงเม็ดเดียว496สอสำเริง หน้านี้อาจารย์ธวัชชัย แม่ชีดำวัดสิงห์ หน้าที่7ค่ะ หน้าที่8มองต่างมุมเด่น1กับ8ด้วยนะงวดนี้ ดูของเก่าก่อน งวดที่แล้วเด่น3กับ5แฮะ3 6ก็มานะ8ค่อนข้างที่จะเด่นอยู่นะ มองต่างมุม2ตัวค่ะงวดนี้1กับ8เข้าบ่อยอยู่นะ โชค3ชั้น อาจารย์กอบเพชร อีกนั่น ตัวเลขน้อยนิดนึง กอบเพชรงวดนี้เด่น5กับ6นะคะ ล่างให้เด่น3กับ8อาจารย์กอบเพชรงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย63บน23ล่างออก32นะ งวดไหนเข้าดีก็เข้าดีดี อ้าวมารวยค่ะงวดนี้ อ้าวหลัก10บนอาจารย์สิทธิเดชงวดนี้ค่ะ เด่น3 5 8รอง4กับ6นะคะ ดูงวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะ ก็ไม่ได้เข้าทุกงวด นานๆก็จะเข้าทีหนึ่ง63มาหลัก10บน หน้านี้ค่ะ พรหมลิขิต เด่น9กับ2 ชุดวิเคราะห์ เลขท้ายรางวัลที่1หน้าที่15แล้วค่ะ อาจารย์วันเพ็ญวิรดาออนไลน์ ดูเลขมงคล เลขมงคลงวดนี้ให้เด่น3กับ9ที่เด็ดคุ้มทรัพย์รายแทง678หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ สพรเทพ หน้าที่17หน้าที่18โหนพยากรณ์ อ๋ออันนี้คือข้อมูลเลขดับนะคะ ไม่น่าเกิด1ไม่น่าเกิด6อันนี้คือข้อมูลเลขดับเขาของเล่ม งวดที่แล้วก็ให้ดับ1กับ6 6มาติดที่หลัก10บน บนข้างบน73 78 79น็อกแชมป์ งวดที่แล้วก็ให้เข้าเนาะให้6เนาะ63 62 65ประมาณนี้นะคะ เอาดูงวดนี้จะเป็นยังไงนะคะ น็อกแชมป์ตรงนี้3ตัวตัวเลขสวยนะ3ตัวมี379ค่ะงวดนี้อย่างน้อยต้องมา1ตัว งวดที่แล้วมาได้ถึง2ตัวได้3ติดบนด้วยนะ ออก5 6 3มาทั้ง6ทั้ง5เลย บางทีก็1บางทีก็2นะคะ มาติดที่หลักร้อยหลักสิบ งวดนี้ค่ะน็อกแชมป์ จบการบรรยายหนังสือน็อคแชมป์งวดนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ